ความเข้าใจมากขึ้นในการศึกษาเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหรือวัดบพิตรพิมุขนะครับ ก็อยากจะให้ชมสำหรับเหรียญปั๊มนะครับ ซึ่งหน้าตาอาจจะไม่เหมือนที่อาเซียนที่กำหนดเอาไว้เป็นมาตรฐานของเหรียญนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ถูกสร้างโดยหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน และมีพุทธคุณของหลวงปู่ไข่ ฉะนั้นเราจะสังเกตได้ไหมว่าเราลองสังเกตให้ดีนะครับว่าระหว่างเหรียญรุ่นหนึ่งกับเหรียญรุ่นสองจะมีหน้าตาคล้ายๆกัน เราลองไปเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าเวลาที่จะมาสร้างรุ่นสองในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ก็นำเอาเหรียญรุ่นแรกเนี่ยมาถอดแบบนะครับ จะสังเกตได้ว่าเหรียญนี้กับเหรียญพศสองพันห้าร้อยสิบห้า จะมีหน้าตาที่เหมือนกัน ไม่ได้เพี้ยนแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าเราไปเทียบกับเหรียญที่บรรดาเซียนที่มากำหนดเป็นมาตรฐานว่าเป็นเหรียญของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หน้าตาจะไม่เหมือนกับรุ่นสองเลยนะครับ ฉะนั้นก็ให้บรรดาญาติธรรมคิดเอาเองก็แล้วกันว่า ถ้าเหรียญที่เขากำหนดเป็นมาตรฐานตรงนั้นทำไมเขาไม่มานำมาถอดแบบเป็นเหรียญรุ่นที่สองล่ะครับ ทางวัดทำไมเอาเหรียญรุ่นนี้มาถอดแบบเป็นเหรียญรุ่นที่สองสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ ว่าทำไมที่วัดทำไมจึงนำเอาพิมพ์นี้มาถอดแบบ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้บรรดาญาติธรรมทั้งหลายที่เข้ามารับชมกัน เวลาเราศึกษาอะไรเราต้องพยายามศึกษาจากข้อเท็จจริง ถ้าเราศึกษาจากข้อเท็จจริง เราก็อาจจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ห่วงของเหรียญจะสวยมากนะครับ จะเหมือนกับเป็นห่วงเชื่อมเลย แต่โดยความเป็นจริงไม่ได้เป็นห่วงเชื่อมนะครับ แต่เป็นห่วงที่ มีห่วงอยู่ในตัวนั่นเองนะครับ ถ้าเรามองอย่างนี้ก็อาจจะมองเหมือนกับ ห่วงเชื่อมนะครับแต่ถ้าเรามาดูด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นได้ชัดว่า ไม่ใช่ เป็นห่วงเชื่อมนะครับแต่เป็นห่วงในตัวนั่นเอง เนี่ยก็อยากจะให้บรรดาญาติธรรมทั้งหลายที่เข้ามารับชมกัน ให้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วตัวหนังสือของ หลวงปู่ไข่จะไม่จะไม่สวยนะครับจะเป็นตัวหนังสือถ้าจารเนี่ย ก็จะเป็นตัวหนังสือที่ไม่สวย อ่าเป็นตัวหนังสือที่ค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ จะไม่อ่าไม่ไม่ค่อยจะสวยนักนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เราจะต้องนำมาพิจารณา ให้บรรดาญาติธรรมทั้งหลายได้ได้พิจารณากันนะครับว่าทำไม ระหว่างที่ของเซียนที่กำหนดเป็นมาตรฐานกับของทางวัด ที่ออกเป็นหนังสือมาทำไม หน้าตาจึงไม่ค่อยเหมือนกันนะครับก็ให้ ให้พิจารณาดู ตามนั้นก็แล้วกันนะครับเพื่อที่จะมีความเข้าใจมากขึ้น เพราะบางอย่าง การอุปโลกขึ้นมาว่ามีการสร้างจำนวนไม่กี่เหรียญนะครับก็เพื่อที่จะ ให้ กำหนดราคาให้สูงขึ้นนะครับนั่นก็เป็นเทคนิคของการตลาด ซึ่งอยากจะให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมที่เข้ามารับชมกัน ให้มีความเข้าใจในการศึกษามากขึ้นนะครับเพราะบางครั้ง เราไปเชื่อ ใน ตำราที่คนเขียนนะครับเขา ก็กำหนดเป็นของเขานะครับโดยบางครั้งอาจจะไม่ใช่ อย่างที่เขา เขียนไว้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมา ฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้นะ